พามาดูถนนหนทางที่จังหวัดน่านค่ะทุกคน ก็ได้อานิสงส์จากกล้องหน้ารถนะคะ จุดนี้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะใกล้เส้นทางหมายเลข 101 ค่ะ ที่เห็นเส้นสีน้ำเงินนะคะ ก็คือคลิปนี้ที่เราเอามาให้ชมกันค่ะ ก็นี่เป็นสถานที่สำคัญนะคะ ก็จะจดจำจากที่ที่เห็นในคลิปค่ะ ก็จะมีเคียงเขาหน้าสกาดนะคะ แล้วก็ปลายทางไปสกาดคอฟฟี่ อาจจะบอกสถานที่ได้ไม่หมดจดจำได้ไม่ละเอียดนะคะ เพราะว่าเราเดินทางค่อนข้างจะหลายเส้นในจังหวัดน่านนะคะ เมื่อมาเปิดดูคลิปแล้วเนี่ย มันจะดูยากนะคะ เพราะมันเป็นสถานที่ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยได้ไปเท่าไหร่นะคะ ก็จะจำเส้นทางได้ไม่ดีนักค่ะ ที่จังหวัดน่านนะคะ ต้องบอกเลยว่าสถานที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นภูเขาค่ะ ถ้าใครชอบภูเขาหลงรักภูเขานะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะ มองไปเส้นทางไหนก็มีแต่ภูเขาหลายลูกมากๆเลยค่ะ เส้นทางนี้นะคะ สถานที่ที่ปรากฏในแผนที่นะคะ ก็จะมีเคียงเขาณสกาดค่ะ หุบเขาหมอกดอยสกาด สกาดกม8ฟาร์มสเตย์ดอยสกาด ม่อนสกาดคาเฟ่ แล้วก็ปลายทางก็คือสกาดดีโฮมสเตย์ค่ะ ณสกาดโฮมสเตย์ก็จะอยู่เส้นนี้นะคะ ถึงก่อนถึงหลังก็ วานทุกคนฝากดู GPS ค่ะ บางช่วงถนนก็แคบนะคะ บางช่วงก็กว้างพอที่จะขับได้สะดวก แล้วผิวถนนเนี่ยก็จะมีบางจุดที่จะขรุขระค่ะ ไม่ได้สวยงามตลอดเส้น แต่ก็ถือว่าไปได้ถือว่าใช้ได้เลย มุมนี้นะคะชอบมากๆค่ะ ตรงนี้เป็นภูเขาแล้วก็จะมีหย่อมที่เป็น มันไม่ขึ้นต้นไม้อะค่ะ นิดนึงนะคะ ก็ดูสวยงามดีค่ะ เราใช้เส้นนี้ช่วงสายๆหน่อยค่ะ ประมาณ 10 นาฬิกากว่านะคะ 10 โมงเช้าค่ะ ก็จะมีรถที่ขึ้นไปเที่ยวแล้ว แล้วก็ขับสวนทางเราลงมาค่ะ ปริมาณมากกว่าที่เราขึ้นไปอีกนะคะ ที่เราเซอร์ไพรส์นะคะ ทุกคนในเส้นทางนี้ ในขณะที่เรากำลังขับรถขึ้นดอยนั้น เราก็เห็นนักปั่นค่ะ ไม่มั่นใจว่าเป็นนักปั่นมืออาชีพหรือว่าปั่นออกกำลังกาย แต่ว่าเราก็คิดภาพที่เราปั่นจักรยานอยู่ที่บ้านเนี่ย ทางเรียบเราก็ว่าลำบากแล้วนะ นี่ปั่นขึ้นเขาอะค่ะทุกคน แลดูเขาก็ออกกำลังแบบพลังกายพลังใจนี่น่าจะใช้เยอะมากๆเลยนะคะ คือมันไม่ได้ดูแบบว่าปั่นฉิวนะคะ มันดูแบบว่าเหมือนต้องออกแรงนิดนึงอะค่ะ ก็สู้ๆนะคะ ปลายทางไม่รู้ว่าใกล้หรือไกลค่ะ น่าจะปั่นถึงเส้นชัยแหละ บรรยากาศเส้นนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขับไปอีกหน่อยก็จะเป็นทีมนักปั่น 2 คน 3 คนอยู่ข้างหน้านะคะ แปลว่าเขาน่าจะมากันหลายคน แล้วก็จะมีจุดชมวิว เราสามารถแวะไปชมวิวได้ค่ะ จุดชมวิวย่อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงร้านกาแฟ ในคลิปนี้อาจจะยังไม่ถึงร้านกาแฟนะคะ เพราะว่าเส้นทางก็น่าจะไกลอยู่พอสมควรนะคะ ยังไม่ถึงอบต.สกาดเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเพิ่มคลิปให้ในรอบหน้าค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งบรรยากาศไว้ยาวๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สองคน โอ้ย ไปได้ยังไง รถยังลำบากเลย สูงจริงนะภูเขาตรงนี้ ปลูกข้าวโพดได้
นี่จุดชมวิว
ตรงนี้เหรอ เข้าไปชมวิวเอาตรงนี้ จอดตรงไหนได้ล่ะเข้าไปข้างในได้
ตรงเนี้ย
เข้าไปได้เนาะ
ได้
ผลถนนฉุกเฉิน ทำไมได้ยินเสียงเบรกอยู่เนี่ย มันหนักเลย ไปเก็บที่โคนมาหมดกัน ต้นนี้มีการร่วงเลย